ต่อไปจะเป็นการแนะนำการใช้งานเว็บไซต์ Freepik ดอท คอม เว็บไซต์ที่มีคอนเซปต์ว่า Graphic for everyone เมื่อคุณสามารถเข้าสู่เว็บไซต์ Freepik ดอท คอม ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณควรทำการ Sign in เพื่อเข้าใช้งานเว็บไซต์ โดยหากคุณมีการใช้งาน Google Mail อยู่แล้ว คุณสามารถใช้ Username และ Password ของ Google Mail ในการ Sign in เข้าใช้งานเว็บไซต์ได้เลยค่ะ แต่ถ้าหากว่าคุณไม่ต้องการใช้ Google Mail ในการ Sign in เข้าใช้งานเว็บไซต์ คุณยังสามารถใช้อีเมลโดเมนอื่น ๆ ในการสร้าง User เพื่อเข้าใช้งานเว็บไซต์ได้อีกด้วยนะคะ โดยการที่คุณคลิกเลือก Sign Up และใส่ข้อมูล Username Email Password เพื่อทำการสร้าง User เข้าใช้งานเว็บไซต์ Freepik ดอท คอม ได้อีกด้วยค่ะ และถ้าหากว่าคุณได้ใช้งาน Chrome Browser โดยทำการล็อกอินด้วย Google Mail ไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ คุณยังสามารถใช้งาน Google Single Sign-On ในการเข้าใช้งานเว็บไซต์ โดยเลือกอีเมลที่คุณต้องการได้เลยนะคะ และเมื่อคุณทำการ Sign in เข้าสู่เว็บไซต์ Freepik ดอท คอม เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด้านบนจะมีช่องให้คุณสามารถใส่ข้อความเกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องการค้นหาได้นะคะ โดยคุณสามารถใช้คีย์เวิร์ดสั้นๆ เกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องการค้นหา โดยเว็บไซต์ Freepik ดอท คอม จะแบ่งประเภทของไฟล์ไว้หลายประเภทเพื่อให้คุณสามารถเลือกใช้งานได้ตามความต้องการ โดยไฟล์ประเภทแรกจะเป็นไฟล์ภาพวาดแบบเวกเตอร์ ไฟล์ประเภทที่สองจะเป็นไฟล์ภาพถ่าย ไฟล์ประเภทที่ สาม จะเป็นไฟล์ภาพแบบ Photoshop โดยไฟล์ภาพประเภทนี้จะเหมาะสมกับคนที่สามารถใช้งานโปรแกรม Photoshop ได้ด้วยตัวเองนะคะ ไฟล์ภาพอีกประเภทได้แก่ไฟล์ที่เป็นไอคอน และยังมีไฟล์ที่เป็นประเภทพรีเมียม ซึ่งเป็นไฟล์ที่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการดาวน์โหลด เราจะสังเกตไฟล์ประเภทนี้ได้จากรูปมงกุฎมุมบนด้านซ้ายมือของทุกรูปนะคะ เมื่อคุณเลือกรูปที่ต้องการดาวน์โหลดได้เรียบร้อยแล้ว หากคุณใช้โปรแกรม Pinterest อยู่ คุณสามารถพิมพ์รูปนั้นๆเอาไว้ได้ด้วยนะคะ และถ้าหากคุณทำงานเป็นทีม คุณยังสามารถ Copy Link เพื่อนำไปส่งต่อให้กับเพื่อนๆในทีม ให้สามารถใช้งานรูปเดียวกันได้อีกด้วยค่ะ และยังมีการแสดงข้อมูลรูปภาพที่คุณอาจสนใจไว้ด้านล่างอีกด้วย คุณสามารถกดดาวน์โหลดภาพได้จากหน้านี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าภาพที่คุณเลือกเป็นภาพแบบพรีเมียม แน่นอนคุณจะต้องสมัครสมาชิกแบบพรีเมียมซะก่อน คุณจึงจะสามารถดาวน์โหลดไฟล์ภาพนี้ได้ และถ้าคุณอยากเก็บภาพต่างๆไว้ในคอลเลกชันของคุณเอง คุณก็สามารถทำได้โดยกดปุ่ม คอลเลกชัน และเพื่อเป็นการให้กำลังใจเจ้าของผลงานที่ทำออกมาให้เราดาวน์โหลดกันฟรีๆ ก็สามารถกดให้กำลังใจได้ด้วยการกดรูปหัวใจตรงนี้เลยนะคะ และถ้าคุณอยากแชร์ให้โลกรู้ว่ามีรูปสวยๆอยู่บนโลกใบนี้แล้วก็สามารถกดแชร์ได้เลยนะจ๊ะ เอาล่ะ ต่อไปนี้เรามาดาวน์โหลดกันเลย เมื่อคุณกดปุ่มดาวน์โหลดจะมีป๊อปอัพแสดงตัวเลือกในการดาวน์โหลดขึ้นมา โดยปุ่มสีเหลือง Premium Download จะใช้สำหรับ Premium User ที่เสียค่าใช้จ่ายเป็นรายเดือน สำหรับ Free User อย่างเราๆท่านๆ แน่นอนค่ะ ต้องกดปุ่มสีเขียว Free Download โดยยังมีเงื่อนไขสำหรับ Free User อีกด้วยนะคะ สำหรับ Free User นั้นสามารถดาวน์โหลดภาพได้เพียงวันละ สิบ ภาพต่อวันเท่านั้น แต่ถ้าคุณอยากดาวน์โหลดมากกว่านั้น คุณต้องสมัครสมาชิกแบบพรีเมียม เมื่อเราทำการดาวน์โหลดไฟล์มาเรียบร้อยแล้ว เราจะได้ไฟล์ที่เป็นนามสกุล .zip นะคะ ก่อนใช้งานเราต้องทำการ unzip ไฟล์ให้เรียบร้อยก่อน ไฟล์แรกที่เราจะได้รับเป็นไฟล์ที่ใช้สำหรับโปรแกรม Illustrator โดยสามารถนำไฟล์นี้ไปใช้งานต่อได้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นไฟล์ที่เป็น format อี พี เอส ที่สามารถใช้งานได้หลายแพลตฟอร์มนะคะ และไฟล์อีกรูปแบบหนึ่งที่เราจะได้รับได้แก่ไฟล์ที่เป็น format เจ พี จี ที่ใช้ดูรูปตัวอย่างหรือสามารถนำไปใช้งานต่อได้เลยค่ะ หากไม่ต้องการแก้ไข และอีกไฟล์หนึ่งที่มีความสำคัญมากไม่แพ้กันได้แก่ไฟล์ font dot txt ซึ่งจะเป็นไฟล์ที่แจ้งรายละเอียดเรื่องฟอนต์ที่ใช้ในรูปภาพภาพนี้นะคะ ส่วน สอง ไฟล์สุดท้ายเป็นไฟล์ที่แจ้งเงื่อนไขการใช้งานทั้งแบบ Free License และ Premium License นะคะ ควรศึกษาก่อนใช้งานให้ละเอียดด้วยนะคะ ป้องกันการโดนฟ้องร้องค่ะ ค่ะ และทั้งหมดก็คือความรู้ที่ได้นำมาแบ่งปันกับเพื่อนๆในมหกรรม KM Show and Share ในปีนี้นะคะ และหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะ ว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้และสาระจากคลิปนี้ เพื่อนำไปช่วยเพื่อนๆในการทำงานกราฟิกให้ได้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ